อ๋อ เราอยู่ที่ไหนอะเนี่ย ไปเก็บผักดีกว่า ทำไมฉันจำไม่ได้ว่าฉันมีพื้นที่แบบนี้เนี่ย เฮ้ย แล้วทำไมฉันมาอยู่กลางทะเลแบบนี้ อะไรวะเนี่ย เอ้ย อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย เอ้า อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ ฉันติดเกาะ ไม่นะ ไปแล้ว ทำไงดี ทำไงดีอะเนี่ย ไม่นะ ฉันจำทางกลับบ้านไม่ได้เลยสิ แล้วมันจะไปทางไหนอะเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ย รู้สึกแปลกๆแฮะ รู้สึกเหมือนไอ้นี่เป็นลูกศรชี้ไปทางโน้นยังไงไม่รู้ เฮ้ย หรือว่ามันจะต้องไปทางนู้นหรือเปล่า เฮ้ย มีเรือด้วย เพิ่งดู โอ้ย เฮ้ย แต่ว่าแต่ที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้องกลับบ้าน พืชผักเราก็กำลังจะโตด้วย เราต้องนั่งเรือไปทางนู้น ทางนู้นก่อน นั่นเกาะนั้น มีอะไรไหม ไปดู วันนี้มีอะไรไหมอ่ะ อึ๊บ อ่ะ โอเค จึ๊บ อ่ะ นี่ อุ้ย ปีนเขา ปีนยากซะเหลือเกิน ไม่นะ มันปีนยากอะไรขนาดนี้เนี่ย จะต้องไปทางนู้นก่อน แล้วก็มาทางนี้ นี่เลย โอ้ย ทำไมบนภูเขานี้ อุ้ย นั่นไง เฮ้ย มันมีเป็นลูกศรชี้ไปทางนู้นจริงๆด้วย เฮ้ย เจ้าหมูน้อย ฉันจะไว้ชีวิตแกนะ ทำไมแกใส่หมวก ทำไมแกใส่หมวกเพชรด้วยล่ะ ไม่เข้าใจเลย เฮ้ย แล้ววันนี้มันที่ไหนเนี่ย โอ้โห ไม่นะ มันอะไรนั่นน่ะ ทำไมมันไม่ขยับไปไหนเลยล่ะ งงไปหมดแล้วเนี่ย ฉันต้องไปตามลูกศรนั้นสินะ แต่ฉันยังไม่ได้สำรวจอะไรเลยนะ โอ้ ฉันต้องไปตรงนู้น กระโดดลงไปเลยนะ ยา โอ้ โอ้ย โอ้ยเจ็บขา โอ้ยแต่ฉันก็ยังปีนได้อยู่นิดหน่อย เออ นี่แน่ โอ้ยฉันปีนได้นิดหน่อยนะ อุ้ย ตรงนั้นจะถึงไหมเนี่ย อุ้ยถึงด้วย ถึงได้ไงไม่รู้ อุ้ย นี่ตรงนี้เอ้ย โอ้ย จะต้องผ่านไปให้ได้อุ้ยนี่ไงขึ้นมาแล้ว จะต้องมาสำรวจสินะ สำรวจ ในนี้มีอะไรไหมมีอะไรกินบ้างไหมแต่ฉันไม่กินเนื้อสัตว์หรอก ตรงนั้นมีเกาะอะไรด้วยแต่ฉันยังไม่ไป เฮ้ย นี่น่ากระโดดจังเลยเนาะ หรือว่าจะกระโดดไปดี โอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมฉันตกอ่ะ งั้นฉันลองอีกรอบสิ เฮ้ย เย่กระโดดงั้นเล่นน้ำก่อนแล้วกันนะย่าเอ้ยเดี๋ยวอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ย เจ็บเหลือเกิน โอ้ยเจ็บมากเลย อะไรเนี่ย โอ้ เจ็บเหลือเกิน เจ็บปวดลวดร้าวต้องไปซื้อลวดใหม่ โอ้ เจ็บ เจ็บมากเลยแล้วเมื่อไหร่จะขึ้นได้เนี่ย จะต้องพยายามสินะย่า เฮ้ยทำไงต่อดี ทางนู้น ย่าอ้าวลืมไม่กระโดดล่ะ ทำไมตัวฉันไม่กระโดดนะ อ้าว โอ้ยทำไมมันยากจังเลย โอ้ยจะไม่กระโดดแน่งละ อุ้ย ไม่ได้สิเราห้ามพูดคำหยาบ มันไม่ดีนะ อุ้ยในนี้อะไรอ่ะโอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว ช่วยด้วยช่วยด้วยครับด้วย ไม่ ผมหายใจไม่ออก ผมหายใจไม่ออก ช่วยผมด้วยโอ้ย ช่วยผมด้วยผมหายใจไม่ออกโอ้ย โอ้ย ผมหายใจไม่ออกช่วยผมด้วย โอ้ย โอ้ย โอ้ยทุกคน ช่วยผมด้วยโอ้ย เอาไม่นะ ทุกคนช่วยผมด้วยช่วยด้วยการกดไลค์นะครับ ไม่นะ จะตายแล้วโอ้ยหายใจไม่ออก เออเออ เออเออ เออ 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 เนี่ยเอ้ย ผมหายใจไม่ออกใครก็ได้ช่วยด้วยครับ ไม่นะใครก็ได้ช่วยด้วยผมอยู่ในนี้ไม่มีใครช่วยผมเลยทุกคนใจร้าย มีกดไลค์กันเหรอทุกคนใจร้ายที่สุดแอะ เอ้ย อุ้ย ทำไมฉันอยู่ถึงมานอนตรงนี้ล่ะ เอาแล้วเรือฉันล่ะ เอ้ยยังอยู่นู่นอยู่เลย เฮ้ยงั้นฉันไปเลย ฉันไม่อยากอยู่แล้วอ่ะมันน่ากลัว ไปดีกว่า เฮ้ยตรงนู้นมีเรือมีเกาะด้วย มีเกาะ ต้องไปตาม โอ้เกาะตรงนั้นเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นั่นไงบ้านฉันเอ้ยพืชผักฉันจะเป็นไงมั่งนะ เฮ้ยพืชผักฉันโตหมดเลยดีจังนะ เฮ้ย ดีใจ โอ้โหพืชผักโตหมดเลยดีใจจังเลยโอ้ทุกคนกดไลค์แล้วเหรอโอ้ดีใจจังเลยนะทุกคน อะไรทำกำลังใจให้ผมอยู่ดีๆ พืชผักโตหมดเลย เก็บเลยแล้วกัน เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เก็บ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  เก็บ เก็บเก็บว่าแต่ลุงสมิธไปไหนนะลุงสมิธน่าจะไปเที่ยวที่ทะเลเจียมด้วย ลุงสมิธไปที่เที่ยวทะเลทิ้งให้ผมอยู่คนเดียว อุ้ยเจ้าวัวน้อยฉันให้แกนะ เฮ้ย เจ้าวัวน้อยฉันไม่มีแล้วล่ะ อุ้ย มี เจ้านี่ด้วย ถั่วลันเตาเอ้ยไม่ใช่เต้าหู้ อุ้ยคุณเร็วแครอท อุ้ยแครอท ดกหมดเลย สุกด้วย เดี๋ยว ถ้ามันดกมันก็ต้องสุกสิ ใช่ใช่ใช่อะไรของฉันเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยจังเลยนะ แต่ฉันต้องเก็บพืชผัก อย่า เอ้ย แล้วเดี๋ยวค่อยมาปลูกใหม่ เอ้ยอย่า เก็บ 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 เก็บให้หมด เก็บ เก็บเลย เก็บ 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 โอ้ นี่ฟังเสียงเพลินมากเลย เย้ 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 โอ้โห มันฝรั่งเพียบเลย ข้าวเต็มไปหมดเลย ดีจัง เอ้ย ทำไมมีมันฝรั่งเน่าด้วย ไม่นะ แต่ยังดีที่มีแค่อันเดียว มีมันฝรั่งเน่าแค่อันเดียวก็ยังดี ยังดีกว่ามีทุกอันเลย เฮ้ย ฉันต้องไปเก็บอีก ฉันว่านะ เก็บแค่นี้ก็พอก่อนแล้ว เก็บตรงนี้อีกหน่อย เย้ เสร็จแล้ว โอ้ย ฉันดูหน่อยสิ โอ้ ได้เยอะเลยวันนี้ เยอะมากมากเลย โห มันฝรั่งก็เยอะสุดๆเลย โอ้โห ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าฉัน อุ๊ย เจ้าหมูน้อย เอาไหม นี่ เจ้าหมูน้อย เจ้าหมูน้อย เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะ โอเค ใส่กล่องให้หมด ใส่กล่อง ใส่กล่องให้หมดเลย ฉันว่านะ ฉันน่ะ ต้องไป หาลุง แล้วก็จะไปขอลุงให้ลุงพาไปเที่ยวสวนน้ำ ใช่ ฉันจะต้องไปบอกลุง แต่ทำไมฉันรู้สึกเหมือนมันโล่งๆนะ อุ๊ย แตงโมฉันก็ยังไม่ได้เก็บเลยนี่ โอเค ฉันต้อง นี่ เก็บแตงโม เก็บแตงโม แล้วพวกนายก็โตกันไปนะ โอ้ฉันได้แตงโมมาแล้ว20อัน เยอะมากๆเลย โอ้ฉันว่านะ กินได้ต้อง20วันแน่ โอ้ พืชผลของเรา เราต้องไปเที่ยวสวนน้ำไม่ได้เลย เราจะขาย เราก็จะได้เงินมา เราก็จะไปเที่ยวสวนน้ำ โอเค ออกไปข้างนอกดีกว่า จะปิดคลิปแล้วอ่ะ โอเค จะอยู่ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ดีกว่า โอ้ไม่นะ ไม่นะ มีโฆษณา โฆษณาใจร้ายที่สุด โอ้ คนวาดคนนี้ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย นี่ดู YouTube เอ้ย ฉันลืมไปเลย ว่าฉันต้องไปปิดคลิปแล้ว แต่ขอดูอีกนิดหน่อยนะ โห แอปดีขนาดนี้ ฉันว่าฉันต้องไปโหลดมั่งแหละ โอ้โห ดีมากเลย ดูดาว เสียงอะไรน่ะ เราขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม โอ้ยฉันยังไม่โหลด พอใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวสวนน้ำในอีกไม่ช้า ฮ่าฮ่า รอกันได้เลยนะครับ อุ้ย มันฝรั่งไม่นะ ยังไม่ได้เก็บเลย ยังยืนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันเน่านะ โอ้นี่ก็เข้าฉัน เป็นไง นี่คืออาชีพเกษตรกรของฉัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ยา โดดดึงดึงบ๊ายบายนะทุกคน